สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีสู้ขู่สุขคนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้พบพ้อกันกับเป็นตอนเช้าเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้พ้อกันตอนเช้า แต่ว่ามันกับบ่ได้เช้าอะอาจจะเป็น เที่ยงแล้วเนาะค่ะเที่ยงแล้วพอดี มื้อนี้พ่อใหญ่นิกเราออกไปข้างนอก อันบ่ได้ออกไปนำเนาะค่ะเนาะพี่น้อง อันเพิ่งได้ทำความสะอาดบ้านแล้วนะคะเนาะ <laughs> อันก็เลยสั่งให้พ่อใหญ่นิกน่ะ เล่าอ่าอ่าเข้าไปร้าน ร้านนะร้านเอเชียให้แน่เนาะค่ะเนาะให้ซื้อของให้แน่อันสิพาเบิ่งว่าพ่อใหญ่นิก พ่อใหญ่นิกซื้ออีหยังมาให้แน่พี่น้อง ร้านเอเชียเนาะ นี่ขอโทษขออภัยด้วยค่ะพี่น้องอาจจะบ่เห็น อันนี้เป็นวุ้นเส้น พ่อใหญ่นิกซื้อมาให้แพ็คหนึงเลยเนาะค่ะเนาะ วุ้นเส้นตราต้นสนพี่น้อง เนี่ย สามีฝรั่งไปช้อปปิ้งของไทยให้แล้วก็แคบหมู แคบหมูเนาะ อันนี้เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นเส้นข้าวปุ้นเด้อค่ะ แต่ว่าเป็นของเวียดนามเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าของไทยมันหมดในสต็อกเนาะค่ะ น้ำยานางพี่น้อง น้ำยานางเนาะ คุณสามี <laughs> ไปช้อปปิ้งอาหารไทยให้เนาะค่ะมื้อนี้เนาะนี่ น้ำยานางแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นข้าวอ่าข้าวไรเบอรี่นะคะ ข้าวไรเบอรี่ ข้าวไรเบอรี่เนาะค่ะเนาะ ไรเบอรี่ นี่เป็นมาม่าค่ะพี่น้องนี่ มาม่ามาม่าค่ะ มาม่าหาห่อเนาะค่ะเนาะ
สวัสดีครับ
<laughs> Thank you พ่อใหญ่นิกหกห่อนะคะพี่น้องมาม่า คนไทยไปอยู่ไสกัน ต้องได้กินเนาะค่ะ อันอาหารไทยเนาะค่ะเนาะกันบ่ได้กินมันอยู่บ่ได้ไหมค่ะพี่น้องมันหิวมันจะลงแดนตายเนาะ <laughs> ลงแดน อันนี้เป็นซีอิ๊วขาวเนาะค่ะ อันนี้เป็น ซอสหอยนางรมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันบ่ได้เพิ่นซื้อหลายเนาะค่ะ อันซื้อแต่ของที่อันจำเป็น ขาดบ่ได้พี่น้อง น้ำปลาร้าของใหม่ อันนี้เป็นน้ำปลาร้าของนางฟ้าเนาะค่ะ สองอันนี้ขาดบ่ได้นะคะพี่น้อง ไปอยู่ใส่กระซางขอให้มีไว้เนาะค่ะเนาะ เอ้ย เออ มันมีอย่างอีกเดี๋ยวแป๊บนึงเนาะ อันนึกว่าแต่เมิดแล้วพี่น้อง เมื่อกี้เว้า <laughs> เว้าอันนี้เนาะค่ะเนาะน้ำปลาร้าเนาะไปอยู่ใส่ก็ขาดบ่ได้เด้อค่ะเด้อ อันนี้ของนางฟ้าหาเหรียญเก้าสิบเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็หาเหรียญเก้าสิบเนาะของอ่าของใหม่ บัดทีนี้มีอย่างอีก อันนึกว่าแต่เมิดแล้ว ปัญญานิกซื้อหน่อไม้มาให้ฟอม พี่น้องหน่อไม้สดเด้อค่ะเด้อ หน่อไม้สด อันนี้เป็นกระชายเนาะค่ะเนาะกระชาย โอ้ นี่มีบังฮุงมาพร้อมบังฮุงไว้จะตำส้มนะคะ เออคุณสามีกะหูจักเลือกของให้อยู่ตัวนี่เนาะ เออเนาะ <laughs> หูอยู่ว่าเมียมักหยังบ่มักหยังเนาะค่ะเนาะ นี่แหละขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ คุณสามีเนาะที่ไปช้อปปิ้งแวะเข้าไปร้านเอเชียช้อปปิ้งให้เนาะค่ะมื้อนี้ก็มีแค่นี้แล้วเนาะค่ะเนาะให้ ให้สามีไปช้อปปิ้งของอ่าของอาหารไทยที่เจ้าของมักให้เนาะค่ะเนาะได้อีหยังมาแน่ อัน น้องใหม่ อันซื้อย่านางแบบเป็นน้ำกระป๋องมาเนาะค่ะจะคอยมันอ่า มันเก็บได้โดนเนาะนี่แต่ว่าอันแกงเธอเดียวก็หมดแหละหน่อไม้ก็ได้ แกงน้ำย่านางก็ใส่เธอเดียวหมดเลย หน่อไม้สดๆแซ่บค่ะพี่น้อง เดี๋ยวอันสิจักเลยสิจักแล้วก็ต้มเลยเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเอาไว้โดนมันสิแก่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ้าววันนี้ก็มีแค่นี้แหละค่ะพี่น้องเนาะ <laughs> มีแค่นี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะจะได้ก็พ้อกันวิดีโอหน้าเด้อค่ะบ๊ายบายค่ะรักษาสุขภาพเด้อค่ะพี่น้องเด้อ